ถามตรงประเด็นเลยดีกว่า
ครับ
เอาธุรกิจที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นธุรกิจที่กระทบหนักมากในช่วงสัปดาห์หรือเดือนที่ผ่านมาเนอะก็คือธุรกิจร้านอาหาร
อืม
ก็โดนโอ้โหเยอะแยะมากมาย จันเก่งก็มีร้านอาหารร้านชื่ออะไรนะครับ
อ่า ร้านชื่อสิริชัยไก่ย่างครับ จริงๆทำมาตั้งแต่รุ่นก๋ง
ครับ
มรดกนี้ก็ตกทอดมายังรุ่นผมนะครับ ซึ่งจริงๆผมไม่ได้บริหารนะ พี่สาวสองคนเนี่ยบริหารคนละร้าน ก็ต้องปรับตัวเหมือนกันในธุรกิจร้านอาหารนะฮะ จะบอกว่าเมื่อก่อนยอดขายหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่หลากหลายหมื่นนะต่อวันนะ ตอนนี้เหลือ ไม่กี่พันต่อวัน เฉพาะคนที่มาซื้อของหน้าร้านนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเปิดหน้าร้านได้ ตอนนี้เปิดไม่ได้ มันก็ต้องมีคนเดินมาแล้วก็หิ้วของกลับไป แต่ถ้าเราไม่ได้ทำออนไลน์ไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมว่าเราอยู่ไม่ได้นะ เพราะวันนี้ตัวที่ทำให้เกิดเงินหรือเกิดมูลค่าของการขายเนี่ยคือธุรกิจออนไลน์นะครับ ผมก็ได้ปรับตัวมาก่อน ก็บอกพี่สาวสองคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยหน้าร้านต้องเล็กลงนะเราต้องใช้ครัวให้คุ้มค่าที่สุด
ครับ
เราจะต้องส่งอาหารไปตามบ้านให้ได้ อันนี้ผมเริ่มทำมาตั้งแต่ประมาณ
อา
หกเจ็ด ปีที่แล้วละ แล้วก็ค่อยๆทำ
อืม
อาจจะยังไม่ได้ดีมากนะฮะ แต่ว่าเราต้องมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สามารถทำธุรกิจในโลกออนไลน์ได้ ประกอบไปกับโลกออฟไลน์ด้วย
อา เดี๋ยว